ผู้หญิงอย่างเราถ้าเรื่องขนมน่ะเหรอ ขอให้บอกกินได้ทั้งวัน อืม แต่ก็ห่วงสวยนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เวลบีขนมอวกาศ อร่อยคงคุณค่าผลไม้แท้ สนุกได้สาระเต็มเต็มคำ เวลบีอร่อยแบบนี้ลองเลย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Take A Cup นะครับ แล้วก็ผมครับแก๊ปเช่นเคยครับ เรียกได้ว่าวันนี้ฮะเราก็จะพาไปยังร้านกาแฟแล้วก็ร้านน่านั่งเช่นเคย วันนี้ครับเราอยู่กันตรงที่เรียกได้ว่าแทบจะใจกลางเมืองเลยทีเดียวครับ เป็นศูนย์กลางเลยสำหรับการเดินทางครับ ติดกับสถานี Airport Link ครับ เดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิได้ ด้านล่างครับสถานีรถไฟก็มีนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์รวมของเด็กๆด้วยครับ โดยเฉพาะย่านมัธยมนะฮะเรียกได้ว่าเป็นย่านนี้เลย ตึกวรรณสอนก็สถิตอยู่แถวนี้ครับผมพญาไทนั่นเองฮะสถานี บี ที เอส พญาไทครับตอนนี้ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมนัดกับพี่ชายไว้คนหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าจะใช้คำว่าสวัสดีอาจจะแปลกสำหรับเขาครับ ต้องใช้คำว่าซินจ่าวครับอ่าเป็นใครคงจะต้องติดตามกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมรอมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้ว วันนี้ร้านที่เราจะไปกันนะฮะเป็นร้านกาแฟที่เรียกได้ว่านะฮะโอ้
เสร็จยัง
เสร็จ เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วครับ ร้านกาแฟของเรานะครับพี่คือแบบผมของเราเนี่ยฮะ
พอแล้ว
น้องพอแล้วใช่ไหม
สายแล้วเห็นไหม
อ๋อผมพูดมาเขาเขาปิดรายการทิ้งไปหมดแล้ว
เอาสวัสดี
สวัสดีครับครับสวัสดีครับอ่ะอีกรอบหนึ่งและนี่ก็คือพี่ชายของผมที่ผมพูดมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแนะนำตัวเลยครับพี่ครับ
สวัสดีครับผมธีรุตนิมโรธรรมครับผม
ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราไปที่ร้านกาแฟกันเลย
ใช่
เป็นร้านที่เรียกว่า พี่อิ๋วแนะนำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าคือพี่เนี่ยผ่านร้านนี้บ่อยเพราะว่ามันเป็นอยู่ใกล้คอนโดเพื่อนพี่แล้วพี่มาบ่อยไงเห็นแบบโหบรรยากาศมันน่านั่งมาก
อ๋อ งั้นไปนั่งกันเลย
ไปนั่งเลย
ไปกันเลยครับผม
วันนี้แหละจะได้เข้าไปสักทีไป
โอเคฮะ
แม้ว่าเธอไม่ชอบแต่งตัวหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ กินอะไรดี
ทานเป็นชาหรือกาแฟคะ
เป็นอ๋อมีชามีกาแฟพี่พี่มีอะไรแนะนำไหมครับ
เป็นตัว signature ของร้านเลยไหมคะ
เอาเลยครับ
ได้เลยครับ
อันนี้จะเป็น Quest Special
Quest Special หนึ่ง
ฮะ
ของเรามีทั้งร้อนเย็นแล้วค่ะ
ที่ ร้อนเย็นแล้วปั่นเอาอะไรดีครับพี่
ร้อนก็ทานง่าย
ร้อนทานง่าย
ไม่ง่ายพี่ผมปากพองเอาปั่นแล้วกัน
ปั่นปั่น
ปั่นโอเค
ปั่น
ครับ
โอเค
เอออีกสักสักอย่างไหม
อ่ะอีกสักอย่างหนึ่ง
ถ้าเป็นตัวพิเศษของร้านเราเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเครื่อง non espresso ด้านโน้น
อ๋อ
อ๋อ
เอาเอาเอาครับเอาไอ้นั่นนะครับผมเรียกไม่เป็นอะพี่มันคืออะไรนะ
ไซฟอน
ไซฟอนที่หนึ่งอ่ะ มีขนมไหมฮะ
ขนมด้วยไหมก็จะเป็นพวกนี่เลย สามตัวนี้ที่แบบว่าเป็นจุดเด่น
อันนี้เหรอครับ
ใช่
มีเป็นอะไรอะแอปเปิล crumble
Apple Crumble Cream Brulee
ครีมบูเร
แล้วก็ blueberry muffin
อ่า
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วเนี่ย
โถ
เอาอะไรดี จำจี้มะเขือเปราะ
แอปเปิล crumble
โอเค Apple Crumble ครับ ครับผม ร้านสวยมากเลยพี่
อย่างนี้อย่างนี้ยืนจิ้มอยู่นะยกขี้ไก่เยอะแยะตามแล้วเป็นลมให้เมียดูเป็นลมหาโต๊ะ
นี่ Apple Crumble
ได้
ไป นั่งกันว่าเดี๋ยวผมจะเป็นลมคาเคาน์เตอร์ไปซะก่อน โอ้โหพี่นี่เมื่อกี้อะไรนะ Apple Crumble
Apple Crumble
เรียกว่าน่ากินมาก
ถูกต้อง
อยากจะชิมแล้ว ชิมเลยดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
นะ
แล้วพี่ขอลองกาแฟก่อนแล้วกันนะ
นี่ ได้ครับผม
โอเค อืม อืมหอมมากหอมมาก
อืม นี่ผมกินบ้านมากเลย
เออ อือหือ
อืมเฮ้ย อร่อย
เป็นไงเป็นไง
เออพี่ครับ
อ่าอ่าว่าไง
ผมเนี่ยความจริงแล้วผมเป็น หนึ่งในแฟนคลับของพี่มากพี่อีฟ
เฮ้ย
จริงผมติดตามพี่มาตลอด
อ่า
พี่ทำอะไรบ้างครับ
สำหรับพี่เหรอปีสองพี่เป็นทูตกิจกรรมรุ่นที่หกสิบแปด
อืม ครับปีสาม
อืม ปีสามปีสามพี่ก็ยังเป็นทูตอยู่
แล้วปีสี่
ปีสี่พี่เล่นละครเวที
เรื่อง
บานเดมราตรีต้องคำสาปตราบาปต้องจำนำ
ราตรีต้องคำสาปตาบาปต้องจำนำโอ้โห นั่นสังเกตไหมผมนี่รู้เยอะเลยเรื่องละคร
ใช่ใช่ไหมเหมือนเรา
พูดไปงั้นแหละ
ไม่ค่อยรู้จักกันเลย
เอางี้ดีกว่าพี่ผมว่ากาแฟเนี่ยก่อนจะจืดชืดผมอยากจะรู้รสชาติกาแฟแบบรู้ลึกถึงความเป็นกาแฟ
อ่ะ อ่า
อยากจะขอเชิญเขาเรียกว่า Coffee Guru นะครับ
ใช่อย่างนี้เราต้องเรียกเขามาแล้วแหละ
เป็นผู้รู้ทางด้านกาแฟครับ
นะ
เชิญมาเลยครับผม
เชิญเลยครับผม
นะฮะ มาครับ
อ่าเริ่มจาก
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่วันใสค่ะ
พี่วันใสนะครับอืมชื่อนี้น่ารักเลย
พี่วันใส อ่า ได้
ก่อนอื่นผมบอกเลยพี่ผมชอบร้านมาก Quest
ขอบคุณค่ะ
คือร้านสไตล์นี่มัน
บรรยากาศมันเป็นยังไงอะครับแบบโอ้ยแบบมันมีสวนอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะตรงแถวนี้พญาไทเลยนะแล้วก็มีสวนอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
นะ
มัน
ก็จะเป็นแบบ ง่ายๆแบบ art art อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่แต่จริงนี่
ฝนตกก็อาจจะมีน้ำอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
อืมเนี่ยเพราะว่าแบบมันมันมันได้ผมเห็นแบบกำแพงมันเปลือยนะเป็นปูนเปลือยอะไรเงี้ย
ใช่เป็นกำแพงอิฐ
เป็นเป็นแบบพื้นเก่าเลย
ใช่ใช่ชอบชอบความจริงชอบ
อืม แล้วเป็นอ๋อแล้วตรงนู้นก็มีแบบ paint ฝั่งอีกฝั่งเป็น paint ด้วยเนาะ
ค่ะ
paint เป็นลาย
ครับแล้ว อยากทราบว่าความจริงเนี่ยที่เมื่อกี้ผมผมสั่งอาหารกับพี่ใช่ไหมมีเนี่ย signature เนี่ยเรียกได้ว่ามันมีผมได้ข่าวว่ามีอะไรนะ quest หนึ่ง
Quest หนึ่งกับ quest quest สอง
Quest หนึ่งกับ Quest สอง
มันคืออะไรครับพี่เหมือนเกมออนไลน์เล่นทำ quest หนึ่ง quest สองเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่นี่มันร้านกาแฟ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> จริงๆเป็นเมล็ดกาแฟที่เอ่อเราคัดสรรมาเหมือนกับว่าอ่ากาแฟมาจาก
<laughs>
ง่ายๆเลยคืออ่าของดอยสะเก็ดเอยของโคลัมเบียอินโดนีเซียถ้ามารวมกันแล้วก็จะได้รสชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิด
ครับ อ๋อ อืม
Quest หนึ่ง Quest สองที่มีส่วนผสมต่างกัน
อ๋อ
แล้วมันมันคือไอ้นี่ป่ะพี่ไอ้ Quest Special ใช่ไหม
ตัว อ่าตัว Quest Special ก็คือเป็นชื่อเมนูเฉยๆ แต่ว่าตัว
อ๋อ
Quest หนึ่งกับ Quest สอง คือเมล็ดกาแฟสองสองสองประเภท
อืม
อืมสองประเภท
ที่เราแบบเหมือนกับปรุงรสมาแล้ว
อ๋อ
นี่เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ใช่
Quest
Quest one Quest two
Quest ทู
ถ้าทานเป็นเย็นจะอร่อย เพราะว่าตัวนี้จะแบบออกรสแบบ
อืม
spicy ของไทยรสแบบ
โอ้ย
เปรี้ยวนำอะไรประมาณนี้
อืม
ถ้าเป็น Quest ทู ทานร้อนอร่อย เพราะว่าตัวนี้จะกลมกล่อม จะได้กลิ่นของผลไม้ตระกูลส้มที่มาจากโคลัมเบียอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้กลิ่นอายที่ปลูกของเขา
อืม
ก็จะอร่อย กลมกล่อมมันจะไม่มีอะไรแบบโดดเด่น ลองดูค่ะ
เออลองลองลองอันนี้ Quest
ตัวนี้เป็น Quest ทู
Quest two ใช่ไหมครับ
อืมและอันนี้ครับ มา
มันมีมีมีกลิ่นส้ม ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
พี่ครับแล้วร้านเปิดมานานหรือยังครับแบบ
อ่า จะสี่เดือนแล้วค่ะ
ถ้าพี่บอกอ๋อนึกว่าถ้าบอกตั้งแต่เปิดตั้งแต่แปดโมงผมโกรธพี่มาก คือ
หกโมงค่ะหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน
อ๋อหก หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน
ก็แบบ มันมีวิธีการชงของแต่ละประเทศด้วยใช่หรือเปล่าครับ ที่เป็นเครื่องชง
เกี่ยวค่ะเกี่ยว
อืม
ของเราก็จะมีพวกเครื่อง non espresso ที่เดี๋ยวอีกหน่อยจะให้น้องทำมาให้
อ๋อ
อืม
มัน
วันนี้ที่จะให้ดูเป็นตัว ไซฟอน
ตัวไซฟอน
อืม
ใช่
อ๋อ
นี่มีมีหลายเครื่องเลยเหรอ
หลายเครื่องเลยค่ะ
แล้วแล้วถ้าไปดูได้ไหม
ได้ค่ะได้
อืม
ดูเลยได้
ดูไหม
อ่ะไป
ไปไปดูกันดีกว่า
ไปไปดูเครื่อง เฮ้ยแต่เชื่อเลยจากรสชาตินี่บอกเลยว่า
ใช่ไม่ธรรมดา
ยอดเยี่ยมมากอ่ะฝากอีกสักทีหนึ่งแบบว่าสามารถจะเดินทางมายังไงแล้วก็ร้านเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงครับ
ก็เดินทางสะดวกค่ะ
ครับ
บี ที เอส พญาไทใกล้ๆ
บี ที เอส พญาไท
ครับ
อ่า
ค่ะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าด้านหลัง
อ่าเอา
ได้
รถมาเองได้
รถมาขับรถมาก็เข้าซอยด้านหลังได้
ด้านหลังได้เลยค่ะ
มาจอด
มีที่จอดรถ
เรียกได้ว่าร้านเนี่ยติดกับอ่าคอนโดไอโยคิวพญาไท
ใช่
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มของทุกๆวันเลยค่ะ
หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ครับทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
อืมครับ ก็ฝากกันไว้ครับ ขอให้มีความสุขกับกาแฟครับ You will never live without cafe ครับเจ๊ครับครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครพอเธอดีกับฉันเลยดีใจมาก ความรักเลยมาเยือนมันบังเอิญว่าเห็นเธอมีใจดีจริงๆแต่ฉันมีเธอเคียงข้างแต่ฉันยังไม่มั่นใจ อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่ายตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็ว คงทำได้